เศษ 13 ส่วน 4 คูณ 2 เศษ 1 ส่วน 7 เป็นการคูณเศษส่วน ตัวคูณอยู่ในรูปของจำนวนคละ เราจะทำให้อยู่ในรูปของเศษเกิน ตัวส่วนก็จะเหมือนเดิม ก็คือ ตัวส่วนเป็น 7 หาตัวเศษ เรานำ 7 คูณ 2 เป็น 14 นำ 14 บวก 1 เป็น 15 2 เศษ 1 ส่วน 7 เขียนในรูปเศษเกินได้ว่าเศษ 15 ส่วน 7 ทำการคูณเลข นำตัวเศษคูณตัวเศษ นำตัวส่วนคูณตัวส่วน นำ 13 คูณ 15 นำ 4 คูณ 7 เราทำการคูณตัวส่วนค่ะ 4 คูณ 7 เท่ากับ 28 ทำการคูณตัวเศษ 13 คูณ 5 เท่ากับ 195 คูณกันแล้วได้เศษ 195 ส่วน 28 อยู่ในรูปของเศษเกิน เราจะทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ ตัวส่วนเหมือนเดิมก็คือ 28 28 คูณจำนวนใดไม่เกิน 195 28 คูณ 6 เป็น 168 168 บวกจำนวนใดจะได้ 195 ก็ต้องบวกอีก 27 เศษ 195 ส่วน 28 เขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้ว่า 6 เศษ 27 ส่วน 28 เศษ 13 ส่วน 4 คูณ 2 เศษ 1 ส่วน 7 ตอบ 6 เศษ 27 ส่วน 28 5 เศษ 2 ส่วน 7 คูณ เศษ 42 ส่วน 37 เป็นการคูณเศษส่วน ตัวตั้งอยู่ในรูปของจำนวนคละ เราจะทำให้อยู่ในรูปของเศษเกิน ตัวส่วนเหมือนเดิม ตัวส่วนเป็น 7 หาตัวเศษ นำ 7 คูณ 5 เป็น 35 นำ 35 บวก 2 เป็น 37 5 เศษ 2 ส่วน 7 เขียนในรูปเศษเกินได้ เศษ 37 ส่วน 7 ทำการคูณเลข นำตัวเศษ คูณตัวเศษ นำตัวส่วน คูณตัวส่วน นำ 37 คูณ 42 นำ 7 คูณ 37 เราจะทำการตัดเลข 37 กับ 37 โดยใช้สูตรคูณ 37 37 คูณจำนวนใดจะได้ 37 37 คูณ 1 เป็น 37 37 คูณจำนวนใดจะได้ 37 37 คูณ 1 เป็น 37 ต่อไปตัดเลข 42 กับ 7 โดยใช้สูตรคูณ 7 7 คูณจำนวนใดจะได้ 42 7 คูณ 6 เป็น 42 7 คูณจำนวนใดจะได้ 7 7 คูณ 1 เป็น 7 ตัดเลขเสร็จแล้วนะคะ ทำการคูณกันค่ะ ตัวส่วน 1 คูณ 1 เท่ากับ 1 ทำการคูณตัวเศษ 1 คูณ 6 เท่ากับ 6 เศษ 6 ส่วน 1 มีค่าเท่ากับ 6 5 เศษ 2 ส่วน 7 คูณ เศษ 42 ส่วน 37 ตอบ 6 1 เศษ 2 ส่วน 3 คูณ 1 เศษ 1 ส่วน 4 เป็นการคูณเศษส่วนที่อยู่ในรูปของจำนวนคละทั้งสองจำนวน เราจะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษเกิน เปลี่ยนตัวแรกก่อนนะคะ ตัวส่วนเป็น 3 เหมือนเดิม หาตัวเศษค่ะ เราก็นำ 3 คูณ 1 เป็น 3 นำ 3 บวก 2 เป็น 5 1 เศษ 2 ส่วน 3 เขียนในรูปเศษเกินได้ เศษ 5 ส่วน 3 ต่อไปเราจะเปลี่ยน 1 เศษ 1 ส่วน 4 ให้อยู่ในรูปของเศษเกิน ตัวส่วนเหมือนเดิม ตัวส่วนเป็น 4 หาตัวเศษ นำ 4 คูณ 1 เป็น 4 นำ 4 บวก 1 เป็น 5 1 เศษ 1 ส่วน 4 เขียนในรูปเศษเกินได้ว่า เศษ 5 ส่วน 4 ต่อไปเรานำเศษคูณเศษ นำส่วนคูณส่วน นำ 5 คูณ 5 นำ 3 คูณ 4 ทำการคูณตัวเศษ 3 คูณ 4 เท่ากับ 12 ทำการคูณตัวเศษ 5 คูณ 5 เท่ากับ 25 คูณกันแล้วได้เศษ 25 ส่วน 12 ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนอยู่ในรูปของเศษเกิน เราจะทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละตัวส่วนเหมือนเดิม ตัวส่วนเป็น 12 12 คูณจำนวนใดไม่เกิน 25 12 คูณ 2 เป็น 24 24 แล้วนับให้ถึง 25 24 แล้ว 25 เหลืออีก 1 เศษ 25 ส่วน 12 เขียนในรูปจำนวนคละได้ว่า 2 เศษ 1 ส่วน 12 1 เศษ 2 ส่วน 3 คูณ 1 เศษ 1 ส่วน 4 ตอบ 2 เศษ 1 ส่วน 12 2 เศษ1ส่วน8คูณ1เศษ1ส่วน10เป็นการคูณเศษส่วนที่อยู่ในรูปของจำนวนคละทั้งสองจำนวน เราจะทำการเปลี่ยนจำนวนแรกให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนนะคะ ตัวส่วนเหมือนเดิม ตัวส่วนเป็น 8 หาตัวเศษค่ะ นำ8คูณ2เป็น 16 นำ16บวก1เป็น 17 2 เศษ1ส่วน8เขียนในรูปเศษเกินได้ว่าเศษ17ส่วน8ต่อไปเราจะเปลี่ยน1เศษ1ส่วน10ให้อยู่ในรูปของเศษเกินตัวส่วนเหมือนเดิม ตัวส่วนเป็น10หาตัวเศษค่ะนำ10คูณ1เป็น10นำ10บวก1เป็น11 1เศษ1ส่วน10เขียนในรูปเศษเกินได้ว่าเศษ11ส่วน10ทำการคูณเลขค่ะ นำตัวเศษคูณตัวเศษนำตัวส่วนคูณตัวส่วนนำ17คูณ11นำ8คูณ10ทำการคูณตัวส่วน8คูณ10เท่ากับ80ทำการคูณตัวเศษ17คูณ11ได้187คูณกันแล้วได้เศษ187ส่วน80ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนอยู่ในรูปของเศษเกินเราจะทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละตัวส่วนเหมือนเดิม ตัวส่วนเป็น80เหมือนเดิม80คูณจำนวนใดไม่เกิน187 80คูณ2เป็น160 160บวกอีกเท่าไหร่คะจึงจะได้187ก็ต้องบวกอีก27เศษ187ส่วน80เขียนในรูปจำนวนคละได้ว่า2เศษ27ส่วน80 2เศษ1ส่วน8คูณ1เศษ1ส่วน10ตอบ2เศษ27ส่วน80